ไม่ได้เอาไปอะ
เข้าบ้านได้ขาได้
เออ
สวัสดีครับมาเจอกันนี่แล้วครับผมโกตี๋ลั่นทุ่งครับ วันนี้ ก็ขอเจ็ดเก้าครับสิบสองไร่ นาของอานะครับยามเย็นนี่นี่ วิวครับ ตู้แอร์ครับของพี่เสริมครับเหมือนเดิมครับ จัมโบ้ครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูนะว่า จะได้กี่กี่อุ้มนะครับสิบสองไร่เพิ่งลงเกี่ยวนะครับได้ไม่กี่รอบเอง ค่อนข้างที่จะเปียกนิดนึงนะครับ ข้าวก็จะล้มบ้างตั้งบ้างนะครับแต่ส่วนมากจะจะตั้งนะครับ เดี๋ยวผมพาดูข้าว โอ้ รวงเด็ดมากครับกขอเจ็ดเก้า เดี๋ยวให้ดูครับ โอ้ เป็นไงครับรวงเน้นๆเลย รวงดีมากครับ ล้มบ้างตั้งบ้างแต่ ก็ อย่างว่าแล้วครับตอนนี้ก็ ใกล้จะหกโมงแล้วครับ บรรยากาศครับรอบๆ โอ้ เนี่ยรถลากกันหนึ่งสอง สามของพ่ออยู่นี่สี่ของแขกอยู่นู่นครับ อ่า กลุ่มญาติพี่น้องกันนะครับ เอาแรงกันมาช่วยเหลือกัน แต่ยังไม่รู้นะครับว่าวันนี้ได้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวต้องไปถาม ว่าวันนี้ราคาเท่าไหร่ผมยังไม่รู้ พอดีเลิกงานมาก็เลย กลับมาจัด
นี่สบายอยู่แล้ว
ฮะอ่าวันนี้ได้ราคาเท่าไหร่กันเนี่ย
ร้อยเดียว หกพัน
หกร้อย
ฮะ
หกพันหนึ่ง
หกพันหนึ่งร้อย
จะไล่สดอีกแก
ฮะหกพันหนึ่งร้อย
เดี๋ยวไล่สด แบบมันถูกกว่ามาม่าหนึ่งห่อนะเข้า ตอนนี้ฝากฝากทำท่านนายกหน่อยว่าเป็นไงจะให้
<laughs> ดี
ทหารไปปลูกข้าวในค่ายอีกไหม ให้ไปปลูกผักชีในค่ายแล้ววะ
เนี่ย
เออ
โอ้โหตายแล้วหกพันหนึ่งร้อย
ผักชีโลสี่ร้อย
โอ้ข้าวยังสวยเลย
นายกสั่งให้ทหารปลูกผักชีในค่ายเลย จบ
เอา อ่าเหรอพี่
เออ ตาย
แต่ตอนที่ไอ้เปียกมันอยากรู้เอา
เนี่ยตอนนี้ครับชาวนาบอกได้เลยว่า
มึงก็คุยเอง
มึง
ข้าวลงทุกวันเลยผมละงงอยู่เนี่ยโอ้โหดูเนี่ยข้าวสวยๆนะครับกขเจ็ดเก้าเนี่ย
เขาจะมาฟ้องกี่โมงก่อน
โอ้โหยังสวย
กิโลเขาจะมาฟ้องกี่โมง
โอ้
อ๋อมาตอนเช้าเลย
เนี่ยตอนนี้กำลังเช็คราคาข้าวกันอยู่ครับว่าจะได้เพิ่มไหมเนี่ยตอนเย็นเนี่ย
ไปเลย มาซ่อมตอนเช้าเลยไอ้แขกไอ้ชิบหาย
ไม่ไปเพิ่ม
แต่มาเปลี่ยนหน้าจงหน้าจอใหม่หมด
<laughs>
เราตัดได้กี่โมง
อืม
ก็อันนี้เราไม่รู้
นะครับ
มันไล่รถเกี่ยวกลับ
ไม่ได้มามาซ่อมตอนเช้าเลย
งั้นไล่รถเกี่ยวกลับไปเลย
โอ้กูว่าอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องไปขารถ
เอาแล้ว เออ
ไอ้พันชัยไปเลย
พรุ่งนี้ค่อยมาเกี่ยวอ่ะ <laughs>
บอกกูดู หน้าจอ หน้าจออะไรก็อะไรอ๋อมันไม่ได้ซ่อมบอกนะซ่อมหน้าจอไม่ได้
โอ้ราคาข้าวแย่มากครับตอนนี้ ข้าวสวยๆนะครับเหลืองๆเนี่ย โอ้ย ตายเลยครับราคาข้าวลงทุกวันเลย อืม นี่ครับเราให้ดูบรรยากาศยามเย็นครับนี่เป็นไงครับ กำลังใจกำลังใจ อาน้องเจ้าของนาครับเสื้อสีส้ม ไม่รู้แต่ชาวนาขอฝากถึงท่านนายกครับจะช่วยเหลือกันยังไงเนี่ยตอนนี้โอ้โหแป้งแพงกว่าข้าวครับตอนนี้ โอ้ยเหนื่อยใจครับ เมื่อไหร่ชาวนาของประเทศไทยมันจะรวยทันทีครับโอ้โห ไม่เหมือนแถวญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเกษตรกรเขามีเงินมากนะ ทำนามีเงิน แต่ประเทศไทยไม่เป็นหนี้อ่ะผมยอมเลยโอ้ยตาย ต้นทุนก็สูง ปุ๋ยลูกเป็นพันแล้วอ่ะโอ้โหเฉพาะปุ๋ยอย่างเดียวนี่ก็ แทบจะจุกเลยน้ำมันมาขึ้นอีกโอ้โหมันมันเดือดร้อนกันหมดนะครับ แล้วดูดิต้นทุนอย่างสูงแล้วข้าวได้เกียร์ละหกพัน คิดละหกพันพอไอ้หกพันร้อยห้าสิบนี่โอ้โห ยอมใจครับ จะช่วยเหลือยังไงได้บ้างครับเนี่ย ชาวนาต้องช่วยเหลือตัวเองอ่ะ โอ้ย นี่แหละครับ ไม่ทำก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพ ของปู่ย่าตายายรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตาทวดมาแล้ว ฮะเอา
เอา ได้ได้กี่ตันห้าไร่อะ
ห้าไร่ได้กี่ตันนะ กะ
หกครับ
<laughs> ห้าไร่ได้หกตันกว่า
มึงรู้เปล่าไปทั่วประเทศอะไรอะไล่ตดนะ
เอาเอา เด็ก
ไล่ตด
อ่า
เป็น
ยูทูบ เขากว้างไกลครับตอนเนี้ยไปไกล <laughs> เดี๋ยว โอ้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรวะนะ
พ่อมา
โอ้โห
ช่วยนะ
เอ๊ะเอ๊ะอันนี้อันนี้เดี๋ยวแผ่นลูกกูละ
ไม่เอาแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยเอาไปแผ่นลูกกูละ
ให้คนถาม
ทำเองก็อยู่บ้านมีหน่อย
นี่แสดงว่าตาตุ๋ยไม่กินแล้ว
เดี๋ยว เอออันนี้พอนะเอาเอาไปเลยไปเลย
เออเดี๋ยวเปียกตาตุ๋ยไม่กินถึงไม่ให้เรากินเนี่ยทำเองอะ
เอาเสียแก้ไปไหน
ก็วางอยู่บนนั้นนะพ่อ
พี่พูดเล่นเด้ออย่าว่าพี่พูดอย่างคุณอย่างนี้เด้อ
แก้ว เพื่อน ลุกน้อยเพื่อนมาเลยนะ
โอ้บรรยากาศดีจริงๆเลยอะ
ไม่น่าได้เบง บอกไปแล้ว
แก้วอยู่ไหนเอง
นี่ครับมันต้องคลายเครียดกันบ้างครับ
ขึ้นมา
ชาวนารุ่นปู่รุ่นอารุ่นลุงรุ่นป้า เนี่ยเนี่ยทั้งนั้นเลยครับแต่ว่าราคามันไม่ได้เนี่ยตอนนี้
ต้องลาบก็ต้องลาบ
แต่ก็ต้องทำกันนะครับมันเป็นอาชีพหลักของ ของบรรพบุรุษมาแล้วอ่า
ก็พวกปลาพวกหน่อไม้ เขาก็มันบอกพอปลากับหน่อไม้แล้ว
กระดูกสันหลังทุบของชาติ
ยังไม่ครบเลย
เอ๊ะ
<laughs> ว่า
โง่ชิบหายกินแล้วโง่ไอ้ควายแข็งได้ไง
นี่ตัวแรงของพ่อก็มานะครับทุกงาน <laughs> โอ้เริ่ม โพลเพลแล้วครับแต่ว่าก็ บรรยากาศได้นะครับ แต่น้ำค้างเริ่มลงเร็วมากครับ มัน โอ้ คือเราต้องเอาอันนี้ให้หมดก่อนเพราะอันนี้มันจะจะค่อนข้างมีลมเยอะกว่าเขาหน่อยนอกนั้นก็จะตั้งหมดนะครับนู่นๆที่ดูจะเป็นข้าวตั้งหมด แล้วเห็นลุงศรีว่าจะปิดรับตอนทุ่มด้วยหรือยังไงยังไม่รู้ครับ เนี่ยตอนนี้ปัญหา ข้าวใกล้จะโผล่แล้วนะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวเรามา นี่เต็มมุมแล้วนี่ได้ จะเต็มกล่องแล้วครับเต็มคันแล้ว โอ้ ข้าวสวยนะครับน้ำหนักดีมากเลยเจ็ดเก้า
ไฟ
เปิดไฟแล้ว ปรับแสงนิดนึงนะครับเพราะว่า เริ่มมืดแล้วครับ นี่ไฟรถแสง นี่ครับ โอ้ มืดแล้วครับ ยังไงก็ ขอฝาก กดติดตามช่องโกตี๋ลั่นทุ่งก็ด้วยนะครับ คือ มีโอกาสมีจังหวะก็ผมจะพยายาม มาถ่ายแล้วก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ ขอ แค่ท่าน ช่วยกดไลค์กดติดตามให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับผม โอเคครับ ก็คิดว่า จะถ่ายต่ออีกสักนิดก็คงจะไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันมันมืดแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่า ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ โกตี๋ลั่นทุ่งครับผม บายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ